หมอของขวัญต่อสายตรงหาแซนหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือลั่นรู้จักเกือบทุกคนบนเรือครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมนั่งดูไลฟ์ของคุณหมอของขวัญผ่านเพจดรเคเคนะครับคุณหมอก็มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการ confirm บางอย่างนะฮะคือคุณหมอว่าคุณหมอเนี่ยโทรไปหาคุณแซนนะครับแล้วก็บอกว่ารู้จักเกือบทุกคนบนเรือนะครับแซนเนี่ยบ้านรวยอยู่แล้วนะครับเลี้ยงนกตัวละหลายแสนนะฮะเฉพาะค่านกเนี่ยก็10 ล้านนะฮะเฉพาะค่านกอย่างเดียวนะฮะ หมอของขวัญบอกว่า confirm เลยว่าแซนเนี่ยไม่ใช่เด็กเอ็นแน่นอนเพราะรู้จักกันมาเป็น10 ปี ก็คือฐานะค่อนข้างดีเลยแล้วก็ขายกระเป๋าใบละ3 ล้านนะฮะไม่น่าจะเป็นเด็กเอ็นได้นะครับ confirm เรื่องของคุณแตงโมเนี่ยเป็นคนที่บูชาความรักนะฮะเป็นคนรักเพื่อนจนเอาเพื่อนมาเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็ confirm ว่าผู้จัดการของแตงโมเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการมืออาชีพนะฮะนั่นก็คือคุณกติกนั่นเองนะครับ confirm อีกว่าผู้ชาย3คนเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับก็คือคุณปอคุณจ๊อบแล้วก็คุณโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็มีการ confirm อีกนะฮะว่าคุณปอกับแตงโมเนี่ยรู้จักกันผ่านภรรยาของคุณปอนะครับนอกจากนั้นยัง confirm นะฮะอันนี้สำคัญเลยนะครับ หมอของขวัญเนี่ย confirm ว่าไม่มีใครตั้งใจให้เกิด เรื่องแบบนี้ นะครับ ก็นี่เป็นสิ่งที่หมอของขวัญเนี่ยออกมาไลฟ์ให้ข้อมูลกับคนที่ติดตามหมอของขวัญอยู่นะครับแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงและจะนำความยุติธรรมมาให้กับคุณแตงโมนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะรวยจะอะไรมาจากไหนเพราะหมอของขวัญก็บอกในไลฟ์เลยว่า กูก็รวยนะฮะแล้วที่สำคัญคือไม่อยากจะไปให้ทุกคนเนี่ยโพสต์ในแง่ลบกับ ภาพลักษณ์ของคุณแตงโมมากนะครับเพราะว่าอยากให้คุณแตงโมเนี่ย จากไปแบบสวยๆนะครับก็นี่เป็นสิ่งที่หมอของขวัญ นำข้อมูลมาฝากทุกคนนะครับแล้วผมก็มาแชร์ต่ออีกหนึ่งทีนะครับทุกคนคิดยังไงคอมเมนต์มานะฮะ